สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ตอนนี้วารุตาอยู่ที่ประเทศเดนมาร์ก เมืองโคเปนฮาเกน ถ้าวารุตา เรียกชื่อผิดหรืออ่านชื่อผิดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ วารุตาได้ของขวัญจากลูกสาวเนื่องในวันแม่ค่ะ เธอก็อยากให้แม่ได้มาเที่ยวบ้าง เพราะเห็นแม่ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่บ้านเดินเก็บขวดทุกวันกับป๊าป๊า แล้วก็ เนื่องด้วย วารุตาก็มาที่นี่คนเดียว แฟนวารุตาติดงานมาไม่ได้ก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ก็ไม่เคยจากกันไปไหนนานๆ ก็ คือเวลาเรารับประทานอะไรก็นึกถึงแฟนด้วยก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ และเมื่อมาถึงที่นี่วารุตาประทับใจอะไร นั่นก็คือจักรยานค่ะ โอ้ยเต็มไปหมด ผู้คนที่นี่ปั่นจักรยานกันค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่วรุตาได้เห็นแล้วรู้สึกดี มากๆ ทำให้เราเพิ่งมา ย่างเข้าสู่ เมืองนี้นะคะ มีความรู้สึกเหมือนเราได้รับความสุข ความสุขที่ จากที่เขากระทำอยู่ ความสุขของการที่เขาให้ กับผู้ที่มาเยือนได้เห็น เมืองที่ประเทศที่ เป็น คนที่มีความสุขมากที่สุดในโลก เมื่อวรุตามาถึงที่นี่ก็เหมือนตัวเองเหมือน มีความสุขด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คนปั่นจักรยานกันเยอะมาก แล้วมีการแบ่งแยกทางจักรยานทางเท้าทางรถกันอย่างชัดเจนนะคะ แล้วทุกๆคนก็เคารพกฎจราจรกันแบบเคร่งครัดมาก คือ จะเป็นอะไรที่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่วรุตาเห็นตั้งแต่ลงจากสนามบิน ลงจากเครื่องบินมาย่างเข้าสู่สนามบิน นั่นก็คือร้านเซเว่นอีเลฟเว่น เยอะมากๆ เดินไปมุมไหนก็เห็นเซเว่นอีเลฟเว่น ตั้งแต่อยู่ในสนามบินแล้วนะคะ จะมีตู้ ที่เขียนเซเว่นอีเลฟเว่นไว้ขายเครื่องดื่มอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะ อยู่ในสนามบินก็มีร้านเซเว่นอีเลฟเว่นมีตู้ต่างหากที่เป็นตู้ auto ก็เรียกว่าอัตโนมัติ ซื้อเองนั่นก็ของ 7-Eleven เมื่อเรานั่งแท็กซี่นะคะ จากสนามบินมาถึงโรงแรม ระหว่างทางเราก็เห็นเขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมของเมืองโคเปนฮาเกนนี่สวยงาม สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นที่แปลกตาสำหรับวารุตา แล้วก็เมื่อสัมภาระขนเข้าห้องเรียบร้อยถึงคราวต้องออก สิ่งที่วารุตาเจออะไรรู้ไหมคะ ร้านอาหารไทย เยอะมาก เยอะจริงๆ คือทุกหัวมุมตึก จะมีร้านอาหารไทย ร้านขายของไทย ร้านขายขนมไทย คือเยอะมาก วารุตาอยู่เมืองที่เยอรมันนะคะ ร้านอาหารไทยไม่มี แต่มาที่นี่ มองไปทุกจุด จะเจอร้านอาหารไทย แล้วทุกร้าน เต็มหมด บางร้าน เข้าไปนะคะ ถ้าไม่ได้จองก่อนไม่มีโต๊ะให้ ถ้าไม่ได้จองแต่คุณไปสาย คุณก็ไม่มีโต๊ะจะนั่ง มันกลายเป็นเรื่องที่วรุตาแบบ แปลกใจมากๆ คือทำไมมันเยอะ มันเยอะมาก มันเยอะจริงๆค่ะ แล้วเราก็ได้ไปลองทานอาหารแล้วนะคะ ก็อร่อยจริงๆ แล้วฝรั่งเขาก็ชอบอาหารไทย มันก็เลยกลายว่าอาหารไทยที่นี่ โอ้โห เยอะจริงๆ แล้วสิ่งหนึ่งที่วรุตาแปลกใจที่มันเยอะมาก นั่นก็คือร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ทุกหัวมุมตึกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เยอะมาก เราจะไปซื้อน้ำซื้อชาซื้อกาแฟเราก็ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ กลายเป็นว่าเหมือนบางครั้งเหมือนตอนนี้วรุตาอยู่ประเทศเดนมาร์กแต่มีความรู้สึกเหมือนวรุตาอยู่ในประเทศไทยเลยค่ะ แต่ที่วรุตาแปลกใจนะคะสำหรับ ร้านอาหารไทย เยอะมาก แต่สิ่งหนึ่งที่วรุตาไม่เห็นเลยที่นี่ นั่นก็คือร้านนวดไทย ซึ่งข้อนี้ต่างมากเลยนะคะ ต่างจากประเทศเยอรมัน คือประเทศเยอรมันเขาจะมีร้านนวดไทยเยอะมาก คือทุกมุม จะมีร้านนวดไทย แต่จะไม่มีร้านอาหารไทย แต่ที่นี่ มีร้านอาหารไทย แต่ไม่มีร้านนวด แถมคนไทยที่นี่ก็เยอะมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดินไปร้านไหนเราก็จะได้ยินภาษาไทย เราเดินไปมุมไหนเราก็จะได้ยินเสียงคนพูดภาษาไทย มันทำให้วรุตาความรู้สึกว่าตัวเอง อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ประเทศเดนมาร์กกันแน่ มันมีความรู้สึกแบบ เรา เหมือนกับเราไม่ได้ห่างไกลจากวัฒนธรรมเราเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วที่นี่วรุตากำลังจะบอกว่า เขามีวัฒนธรรมที่สวยงาม มีตึกรามบ้านช่องที่สวยงามเยอะมาก แล้วก็ผู้คนที่นี่ก็นิสัยใจคอน่ารัก มากๆเลยค่ะ แล้วคนที่นี่ พูดภาษาได้เยอะมาก เราไปซื้อไอศกรีมนะคะ เขาได้ยินว่าเราพูดภาษาเยอรมัน เขาบอกว่าฉันพูดภาษาเยอรมันได้นะ มันเป็นอะไรที่แบบ คือ ที่นี่ คนขาย วรุตาคิดว่าน่าแทบจะทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริการหรือคนขายทุกคนจะต้อง ก็เรียกว่าต้องรู้จักภาษาอังกฤษ ต้องสามารถที่จะติดต่อกับ ลูกค้าได้ แล้วก็เลยทำให้ ที่นี่มันเป็น international เพราะว่าที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยว มันเลยแบบ วรุตามาที่นี่บอกได้เลยนะคะว่าตัวเองรู้สึกประทับใจ มากๆมากๆสำหรับประเทศเดนมาร์กเมือง โคเปนฮาเกน วรุตาเรียกโคเปนฮาเกนนี่ก็คือออกสำเนียงของภาษาเยอรมันนะคะ แต่ภาษาของ เดนมาร์กของประเทศเดนมาร์กวรุตาไม่ทราบว่าออกเสียงแบบไหน เพื่อนคนไหนที่อยู่ประเทศเดนมาร์กก็ ถ้ามาฟังคลิปนี้ช่วย บอกวรุตาด้วยนะคะว่าออกเสียงต้องเป็นแบบไหน ก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ก็มีความสุข เหมือนกับที่ทุกคนที่นี่เขามีความสุข เราเลยมีความสุขไปด้วย แล้วลูกสาวเขา support วรุตาทุกเรื่อง ตั๋วเครื่องบิน อาหารการกินแม่อยากกินอะไรวันนี้แม่อยากทำกิจกรรมอะไร แม่อยากทำอะไร แม่อยากจะนอนตื่นสายแม่อยากทำอะไร บอกหนู แค่บอกอย่างเดียว ลูกสาวบอกว่าเรามาเที่ยวนะแม่ ทำตัวแบบสบายสบาย วรุตาก็เลยได้ทำตัวแบบสบายสบายค่ะ ก็เลยทำเหมือนกับตัวเราเองมีความสุข แต่ในใจลึกๆก็คิดถึงแฟนค่ะ ทำไมคิดถึงแฟนเรา เคยไปไหนด้วยกัน ก็อยากให้เขามาด้วย เวลานั่งรับประทานอาหารก็คิดถึงเขา เดินไปไหนก็คิดถึงเขา ไม่อยากให้เขา คือเวลาทำงานเราอยากทำด้วยกัน แต่เวลาพักก็อยากจะพักด้วยกัน ก็แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว วรุตามาอยู่ที่นี่แค่3วันกับ2คืน เดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะ ก็ตอนเย็นๆนะคะ ทุกวันวรุตาก็จะโทรไปหาเขาว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทานข้าวแล้วหรือยังก็ เป็นความห่วงหาอาทรระหว่างสามีภรรยายามที่เราอยู่ห่างกันนะคะ วันนี้วรุตาก็เลยแค่มาอยากมา พูดคุยกับเพื่อนนิดนึง ส่วนเรื่องคอมเมนต์นะคะ วรุตาขอตอบสายนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงดื่มด่ำ กับการพักร้อนค่ะ แล้วก็ขอตอบช้านิดนึงนะคะ แล้วก็คลิปพรีเมียมตอนนี้ วรุตาก็ขอหยุดพรีเมียมไปสัก 2-3 วันนะคะ แล้วก็กลับไปถึงประเทศเยอรมันเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะไปทำพรีเมียมเหมือนเดิม เราก็จะได้ พบปะพูดคุยกันเหมือนเดิมทุกๆวันในเวลาเดิมๆของเรานะคะ วรุตาก็คิดถึงทุกๆท่านค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า อยากให้ทุกๆคนมาเที่ยวกับวรุตาค่ะ จะได้เดินไปทานอาหาร ด้วยกันแล้วที่นี่นะคะ วันแรกเราก็ทานอาหารไทย หลังจากนั้นลูกก็พาไปทานอาหารเกาหลี พาไปทานไอศกรีม พาไปไหนต่อไหนที่นี่เขา มีให้ชิมมีให้ทาน อยากจะทำอะไรทำ ก็ต้องขอบคุณลูกนะคะ ที่ยังคิดถึงแม่คนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่เขาเป็นเด็กดีที่มีน้ำใจ ย้อนกลับมาดู แม่ผู้แก่ชราลงไปทุกวันก็ เมื่อเขาเป็น เด็กแบบนี้ก็ขอให้เขาได้สมหวังในสิ่งที่เขาปรารถนานะคะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งของวรุตาที่มาอยู่ที่นี่ก็แน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องแปลกตา เราได้เจอสิ่งใหม่ๆ จากที่เราเคยอยู่ซ้ำซาก แต่พอมองภาพรวมทั้งหมดหลังจากความตื่นเต้นมันจากไปแล้วนะคะ วรุตาก็ยังอยาก อยู่กับธรรมชาติอยู่ดี เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองใหญ่ ถ้าเราไม่มีงานทำ การอยู่ก็ค่อนข้างจะยาก ที่นี่เป็นประเทศที่คนมีความสุขมาก แต่วรุตาก็ยังเห็นคนเก็บขวด ซึ่ง วรุตาก็ยังเห็นคนนั่งขอทาน วรุตาก็ยังเห็น คนไร้บ้าน ถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะ แต่ก็ยังมี ก็เลยหมายความว่า ความสุขที่ไหนถึงแม้ว่าจะให้มีมากขนาดไหน 100% ก็คงจะไม่มี ถึงใครที่มีทุกข์ขนาดไหน วรุตาเขาว่าในส่วนนั้นในความทุกข์มันก็คงยังมีความสุขอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองเห็นเขาไหม มันก็เลยการว่าเราจะมีสุขหรือเราจะมีทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง เรามีสุขได้ทุกที่ที่เราต้องการ และเราก็มีสุขได้ทุกที่ มีทุกข์ได้ทุกที่เหมือนกัน ถ้าเราทำให้มันเป็นทุกข์ แม้กระทั่ง เรื่องวรุตาก็เลยคิดว่าเรื่องของความคิดเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ถ้าเราคิดบวกหรือคิดดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาดีแน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะนอนอยู่กลางดินกินกลางทราย แต่ถ้าเกิดใจเราเป็นสุข เราคิดแล้วคิดแต่เรื่องดีๆ วรุตาคิดว่านั่นก็คือความสุข คนอื่นอาจจะมองว่าโหมันน่าสงสาร มันน่าทุกข์ทรมาน มันทำไมลำบาก ทำไมดูแล้วน่าสงสาร แต่ความจริงเวลาภาพที่เขามองมาบางทีเราอาจกลับสุขอยู่ก็ได้ ซึ่งวรุตาเคยเจอกับตัวเองนะคะ เหมือนกับ เราไปมองคนนั้นโอ้ยน่าสงสาร น่าสงสาร อาจจะเป็นเพราะว่าเรามองจากสภาพการแต่งตัวของเขา การกินอยู่ของเขา แต่ ภายในแล้วก็อาจจะมีสุขมากกว่าเราก็ได้ เหมือนกับ คนที่อยู่นอนอยู่กับบ้านอยู่ใต้สังกะสีรั่วๆ วรุตาย้อนกลับไปสมัยตอนเด็กๆนะคะ อยู่บ้านวรุตาก็ หลังคาสังกะสีหลัง สังกะสีรั่วๆ มีกะละมังเวลาฝนตกก็วางเรียงไปหมด แล้วก็ ฝนก็หยดลงสู่กะละมังได้ยินเสียงต๊อบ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  ถ้าคนภายนอกมามองเราเขาบอกโหครอบครัวนี้น่าสงสาร น่าจะมีความทุกข์มากกว่าความสุข แต่ตอนนั้นนะคะ วรุตามีความรู้สึกตัวเองมีความสุขมาก เรามีอาหารการกิน เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ถึงแม้ว่าเราจะนอนด้วย บนพื้นกระดาน แล้วก็มีผ้าผวยผืนเก่าๆ หมอนเก่าๆ แต่เรามันเหมือนกับมีความสุขล้นยังไงเขาไม่รู้ค่ะ มันก็เลยมีความคิดว่ามันอยู่ที่แนวความคิดแล้วก็อยู่ที่ จิตใจของเราด้วยนะคะ ก็เลยมามองย้อนกลับตัวของวรุตาเองในณปัจจุบัน บางท่านก็อาจจะมองว่าโอ๊ยเหนื่อยตลอดชีวิตเลยนะ มันชีวิตมันลำบากเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ในส่วนของเราเองกับแฟนเรามีความรู้สึกเหมือนเราก็ มีความสุขตามภาษาของเรา เรามีความสุขที่เราได้ มีความสุขที่กับสิ่งที่เรามี เราถือว่าเราโชคดีแล้วที่เราได้ที่เรามี แล้วยิ่งเรามาเห็นประเทศที่ได้ขึ้นชื่อ ติดในอันดับหนึ่งของโลกว่าเป็นประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลก แต่สุดท้ายในจากสิ่งที่วรุตาดูมันก็ยังมีความทุกข์แฝงอยู่ด้วย ถึงแม้ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะแต่ทุกที่ อย่างที่วรุตาบอก ทุกที่ก็จะมีสุขและทุกข์ปะปนกันไป แล้วแต่ว่าที่ไหนจะทุกข์มากที่ไหนจะทุกข์น้อย คือทุกที่มีปะปนกันไป มันขึ้นอยู่กับว่า เราพอใจ กับสิ่งที่มีความสุข อยู่ตรงไหน เพราะว่า ก็เหมือนกับเราก็เป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่พอเรายอมรับได้ เราอยู่กับ ความไม่สมบูรณ์แบบนั้นได้ มันก็ทำให้เราใจของเราเป็นสุข มันก็เลยการว่า เราก็พยายาม เลือกสิ่งไหนที่ทำให้เราอยู่แล้วเรามีความสุขมากๆ และสิ่งไหนที่เรา ทำแล้วให้เรามีความสุข แต่ณปัจจุบันตอนนี้วรุตาอยู่กับประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก วรุตาก็มีความสุขกับสิ่งนี้แล้วค่ะ ความสุขที่อยู่ตรงหน้าของวารุตาเอง แล้วก็ปรารถนาที่จะให้ทุกๆท่านมีความสุขเหมือนกับวารุตาในเวลานี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ความสุขของเราจะเกิดแบบยั่งยืนนั่นก็คือความสุขที่เกิดจากใจ ความสุขที่เกิดจากสุขภาพร่างกายของเราที่แข็งแรง แล้วก็เกิดจากสุขภาพจิตใจของเราที่มีแนวทางคิดบวก แล้วก็พอใจในสิ่งที่ตนมี พอใจในสิ่งที่ตนได้ด้วยค่ะ มันก็จะเป็นภาพรวมทำให้ชีวิตของเรามีความสุขในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ ดูแลช่วยส่งกำลังใจให้กับวารุตาด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย